ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ยังเหลืออีกสี่ ใส่บอลใส่บอล
อ้าวไม่ได้ยิน
ควอเตอร์ที่1นะคะ ไทยคลองจั่นเจอกับ Abac
ฝั่งนู้น โอ๊ต
ชอบทำเสียงสวยด้วยนะ
สวยสวยเอามาเอามา ไม่เป็นไรลงลงลง
ตัวเขาเจาะง่ายดีนะ เอ้ยพี่ถือว่าออก
ไหนไหนไหนมองเส้นขาวแล้ว
เฮ้ยโอ้โหนั่นชัดขนาดนี้
พี่แบทไปคนเดียวพี่แบท
ตัวพี่
เยี่ยม
คุยกันไม่ได้เลยอ่ะอยากถ่ายรูปด้วย
เอออยากให้รู้ นี่ไง
เราจะพักครึ่งเราพักครึ่ง
นั่งดูว่า เออสาร
หลังเรายังโหว่อยู่มึงดูดิเห็นบ้าง ไปไปไปถึง
ถึงห่วง
ตั้งใหม่พี่ตั้งใหม่ โอ้พี่เจ๊กเลย
มีรันเวย์
วันนี้
วันนี้กลับบ้านเมียไม่ด่าแน่นอน
เหรอ
อัดไว้แล้วอัดไว้แล้วอัดไว้แล้วโอเคเปล่า
ที่สุดลูกนี้ยิงไม่ลง
แล้วเสียง แล้วเสียงเข้าไปหมดเลยอ่ะจริงๆนะ
หอย
นั่นไง
บอกแล้ว
โอ๊ตโอ๊ต เอานั่นแหละ เฮ้ยไม่เป็นไร
อุ้ย
หลังหลังหลัง
เอามันออกดิ เอ้ยอย่าเพิ่ง เฮ้ย
แม่นี่ไหนเรา
ที่ไหนเนี่ยแหละที่ไหนที่เนี่ยแหละ
แต้มสามแต้มเหรอ
สองสอง
เอามาเอามาเอามา
ใจเย็นๆ พูดแล้วไปมันก็เสียงเขาเสียงเราจะชัดชัดมากเลยนะเว้ย
อยู่ตรงนี้
แล้วเวลาโพสโคตรอาย
ต้องปิดไมค์
โอ๊ยปิดได้ด้วยเหรอหน้าแตกก่อน
เอานิ้วปิดไมค์
แตกก่อน
อุ้ย
อ่ะ
ทีมเขาดูเด็กๆใช่ใช่
ก็เด็กมหาลัยอ่ะ
ดูจิ้มลิ้มจิ้มลิ้ม
จิ้มลิ้มกำลังอิน
โอ้โห
เราช็อกหมดเฉย
ต่อดิต่อดิกรรมการไม่เป่าต่อดิกรรมการไม่เป่า
เฮ้ย
เฮ้ยเบรกบอลตัวหนึ่งดิ
เออ
เล่นแต่ที่แฟนไม่มีชัดท็อปนะ เล่นเบอร์ โอ้ยาก
อืม
ตายที่ไหนแล้ว
ออกรอเลยรอเลย เวลาจะหมดแล้ว
อืม เบรกบอลดิ
มั่ว เบี้ยว